มีใครเคยลองสั่งซื้อสติ๊กเกอร์กันรอยมาติดเองกันบ้างไหมครับ ตัวผมเองเนี่ยได้ลองสั่งมาติดรถตัวเองนะครับ เป็นรถ Honda Giorno บอกเลยว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปครับ เนื่องจากเป็นมือใหม่เนี่ยเพิ่งลองซื้อมาติดเองครั้งแรกก็ใช้เวลาติดจริงๆเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ บวกกับการตัดต่อคลิปเนี่ยอีก 2 ชั่วโมง ย่อให้เหลือแค่ประมาณ 2 นาที ดูจากในคลิปเนี่ยอาจจะดูเหมือนติดง่ายๆ แปะๆลูบๆ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยติดแล้วก็ลอกแปะใหม่อยู่หลายรอบเลย เหมือนเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกความอดทนไปในตัวนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็ใช้ไม่มากบางจุดที่มีความโค้งมากๆเนี่ยจะต้องใช้ไดร์ร้อนเป่าให้สติกเกอร์อ่อนตัวลงก่อนถึงจะแปะได้นะครับ ใครที่ไม่มีไดร์ร้อนก็สามารถใช้ไดร์เป่าผมแทนได้ แต่อาจจะต้องเป่านานขึ้นหน่อยให้สติกเกอร์อ่อนตัวลงก่อน และที่สำคัญมากๆเลย พื้นผิวที่เราจะติดสติกเกอร์ลงไปเนี่ยจะต้องทำความสะอาดอย่างดี ถ้ามีคราบแว็กหรือความมันเนี่ยสติกเกอร์จะแปะไม่อยู่เลยนะครับ ของผมเนี่ยใช้น้ำยาล้างจานล้างก่อน และก็เอาน้ำยาเช็ดคราบเนี่ยเช็ดซ้ำอีกทีหนึ่ง อีกอย่างก็ควรล้างมือให้สะอาด อย่าให้มีความมันอยู่ที่มือเลยนะครับ ทางร้านค้าเนี่ยเขาก็มีคู่มือแนะนำการติดตั้งมาให้อย่างละเอียดเลย แต่ผมก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะครับ ลองติดเลย เมื่อติดเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งล้างรถประมาณ 7 วันนะครับนำรถไปจอดตากแดดบ้างก็ได้นะครับในช่วงนี้ บางจุดที่มีรอยฟองอากาศ ก็เอาปลายของใบมีดคัตเตอร์เนี่ยเจาะแล้วก็ลูบสติกเกอร์อีกทีหนึ่ง ใครสนใจนะครับ อยากจะลองซื้อมาติดเองบ้างเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ